เวลาใส่เนี่ยผมแนะนำว่าเราควรจะใส่จาระบีอัดเข้าไปในช่องที่มันมีรูโบอยู่เนี่ยปิดนะครับปิดไว้เลยเพราะว่าเวลามีเศษฝุ่นเศษดินอะไรลงไปมันจะได้ไม่เข้าไปกองนะทาเกลียวไว้เลยก็ได้ครับ ยืดอายุการใช้งานของมันนะ ดีไขไม่ออกนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้นะคนที่คิดว่าไม่เห็นจะต้องไปทาก็ผ่านได้เพราะว่าเรารักเครื่องแล้วก็ใส่ใจเครื่องไม่เท่ากันนะเผื่อวันดีคืนดีเราอยากจะไขมันไขไม่ได้ไง จุดพวกนี้ถ้าใช้มือได้ก็แนะนำให้ใช้มือนะถ้าใช้เครื่องบางทีมันก็แรงเกินไปถ้ามันขาดก็งานเข้า โอเคฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะเอาที่ แก้วจะไปจ้า
หนูจะเป็นช่างโอ้โห
โอเค